โอชัยมอสผมนายครับจาก megumigroup นะฮะวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Ozawaramen x karaage kyoudai นะฮะเป็นร้านต้นแบบ สาขาแรกในประเทศไทยนะครับที่เราเอา2ร้านมารวมอยู่ร้านเดียวกันนะฮะ Hoshino Design เนี่ยออกแบบโดยการคิดจากวิธีการที่จะทำงานให้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นโดยการคิดฟังก์ชันการใช้คนร่วมกันการใช้งานร่วมกันนะฮะทั้ง2ร้านทำให้ประหยัดในเรื่องของแรงงานวัสดุแล้วก็ประหยัดในเรื่องของพลังงานนะที่สำคัญคือใช้คนน้อยแต่ประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สาขานี้จะเป็นสาขาหนึ่งที่ จะปรับปรุง ในเรื่องฟังก์ชันให้มันดีขึ้นยิ่งยิ่งไปอีกครับจากการที่เราทดสอบอย่างดีแล้วว่าควรจะต้องเพิ่มจะต้องลดจะต้องสร้างบรรยากาศแบบไหนฮะอันนี้คือวิธีการทำงานของดีไซเนอร์นะฮะโดยวันนี้เราอยู่กับคุณ hoshino ซังด้วยครับ
こんにちは。日本の名古屋から来ました星野です。このお店を作るにあたって、日本でもただご飯を食べるだけじゃなくて、見て楽しむ、音を感じて楽しむ、そういう文化をそのまま再現しました。目、鼻、口、耳、すべて、五感を刺激するような、雰囲気、そして親しみやすいロゴやキャラクター、そういったものがタイの人にも受け入れられるように、日本らしさを前面に出しました。そして何よりも、レイアウト、オペレーションの設計は、僕の得意の分野で、できるだけ少ない人数で、スピーディーにサービスができ、お客さんが、退屈せずに、食事ができるような、独特なレイアウトをとっておりますので、タイの人にも絶対に喜んでもらえると思います。
ครับนี่คือคอนเซปต์ของ Ozawaramen x karaage kyoudai นะฮะที่ลงทุนทีเดียวแบบคุ้มค่านะครับคือไปแพ็คคู่เราจะส่งต่อความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้นะครับให้กับทุก ภูมิภาคของประเทศไทยครับแล้วเจอกันครับ